สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจภัทรพารวยเนาะค่ะเนาะ ช่องเจภัทรพารวยแล้วก็ช่องเบ้าเส Channel ด้วยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ เจภัทรก็มีแนวทางของฮานอยเนาะค่ะเนาะ หมู่ว่านเจภัทรให้ฮานอยนี่เขาแต่ตัวจอเนาะค่ะ ตัวลุตัววิ่งเขาติดที่หาเนาะค่ะสองบ่มาเพราะว่ามันมาหลายมือแล้วเนาะค่ะ แล้วก็เขาตัวจอก็คือ0550เนาะค่ะเนาะ แล้วลาวพัฒนาเจภัทรให้วิ่งลูดที่8กับ1เนาะค่ะ วิ่งลูดที่8กับ1แต่ว่าเจภัทรจับคู่ให้บ่เขาจอบ่เขาเนาะค่ะ แต่ว่าวิ่งลูดเขาบนเขาล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับลาวหมู่ว่านนี่ ให้วิ่งลูด8กับ1เจภัทรก็ได้เนาะค่ะ เจภัทรลูด8เมื่อวานนี้ลูด8 30 บาท ลูด1กับเขาคือเก่าค่ะ เพราะว่า1มา14เนาะค่ะเนาะ ห่อนหลายม้วนแต่ผมเด้อค่ะเด้อ เจภัทรห่อนคัก ห่อนอีหลีเหรอ ผมเริ่มยาวแล้ว มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็จะมีแนวทางของ ฮานอยมาฝากคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ฮานอยวันที่6นะคะ ก่อนจะไปเบิ่งฮานอยเจภัทรก็จะมาบอกเมื่อคืนเจภัทรเสี่ยงเลข2442รัฐบาลไทย มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนนี้เสี่ยง2442รัฐบาลไทย ฝันคือจังเขาเจ้าว่าคือจังว่าเลขมี6มี6นี่ อันนี้ฝันเด้อค่ะเด้อ ฝันก็บ่รู้ว่าฝันแม่นบ่แม่น ก็บ่รู้ว่าฝันแม่นบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ คือจังว่ามี6นี่ล่ะเลข เสี่ยง24เมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทย เจภัทรกับบ้านในฟันให้เด้อค่ะในกลุ่มกับบ้านในให้ กาว่าอีกก่อนหวยออกหามือเนาะค่ะจังจะให้ มันก็ซื้อได้อยู่ดอกค่ะ เลขมันบ่เคยออกเลขดังเด้พี่น้อง บ่เคยออกเลขดัง ถ้าดังก็คักก็บ่ต้องซื้อหรอกค่ะ แต่ว่าคันแบบเงียบๆคือ83กับ32หันดังได้ดังดังตอนท้าย ดังแบบเงียบๆอันหมู่ใดดังโค้มมาแต่แรกนะ เจภัทรว่าเลขพวกนี้มันเลขปั่นกระแสหรือเปล่าเจภัทรว่าอันหมู่โค้มๆนี่ บ่เคยเห็นมันออกแหม อีหลีเด้บ่เคยเห็นออก เจภัทรให้ไป เจภัทรลงคลิปมื้อนั้นให้0 0กับ2เนาะ0กับ2ใช่ใช่เจภัทรให้0กับ2 รัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะอันนี้เอามาเว้า มาคุยกันเนาะค่ะเมื่อคืนเจภัทรเสี่ยง2442ซื้อลอตเตอรี่มาเสี่ยง ฝันว่า ฝันจำไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าฝันคล้ายๆคือจังเขาว่ามันมีหกเนาะค่ะ คือจังว่ามันมีหก งวดว่าหันฟันหกคักแน่มันอาจจะมางวดนี้บ่ แต่ว่าดาวมันบ่มีตำแหน่งได้หก แต่ว่าองศามันก็ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ องศาได้อยู่นะแต่ตำแหน่งมันบ่ได้มันจะมาได้อยู่บ่หก คันหกมาก็มา61 63เนาะค่ะเนาะ ถ้าหกมาก็จะมา61 63เด้อค่ะเด้อ61กับ63นี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นมรณะปุตตะมรณะแล้วมันมรณะก็มีอยู่ที่ดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าองศามัน ค่อนข้างจะห่างกันแน่อยู่ แล้วก็ปุตตะนี่มัน62 61 62 63เด้อคันมาหก ประมาณนี้เนาะค่ะประมาณนี้ ใครตัวบ่มา623 632คือเก่า ดาวอันนี้เว้าแบบตามดวงดาวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าศูนย์นี่ก็ ตุน เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อน กัมมะมันเป็นเลขหกเนาะค่ะเนาะกัมมะงวดว่าหันกัมมะมี2กับ6เจภัทรก็เลยตอนแรกฟันหกเด้ ตอนแรกฟันหกมาเปลี่ยน 3-4 มื้อสุดท้ายนี่ล่ะ4 มื้อประมาณ4 มื้อก่อนหวยออกก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเลข2เพราะว่าจริงๆอ่ะจับ2กับ6อยู่แล้วแต่ว่าที่นี่ตอนแรกนึกว่า6จะมาด้วยองศามันไกลกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพอมาเบิ่งแล้ว ก็เลยตัดสินใจเอา2แต่ปรากฏว่ามา2อีหลีเพราะว่ากัมมะมันมี2ตัวแต่ว่างวดนี้กัมมะมันมีอยู่แค่เลข6เด้อค่ะกัมมะ องศาตรงที่เลข0เด้อค่ะงวดนี้0ก็น่าสนใจนะ มันจะมา06บ่ คือบ่งามแต่06หรือ07เนาะค่ะ06หรือ07นี่แหละเลข ความฝันเว้าความฝันเมื่อคืนนี่ก็เลยคิดพ้อก็เลยมาบอกให้ฟังรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะมาคุยกัน ขันมาหกก็จะมาถ้าฝันเสี่ยง24แล้วฝัน เจพัดเสี่ยง24ฝันว่า คล้ายๆเขาว่าเลขมีหกมีหกนี่ แต่เจพัดฝันแบบ ท่านผู้ชมก็นี่เอาเด้อค่ะมีคนอยู่บ้านเจพัดเนาะเขาได้เลขงวดว่าหันเขาเจ้าก็ถือเด้อค่ะถือ งวดนี้เพิ่นก็ได้มาแล้วเพิ่นซื้อเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันดีเพิ่นก็ไปเสี่ยงอีกเนาะค่ะ บัดนี้ เพิ่นก็ไปเสี่ยงอีก ที่นี่เจพัดก็บ่เชิงว่าฝันเห็นเพิ่นเด้ อยู่ซื่อๆก็รู้สึกคิดเห็นหน้าเขาคิดเห็นแบบว่าอยู่ซื่อก็คิดเห็นเพิ่นแล้วก็สะบั้นขึ้นมา สะบั้นหมายถึงว่าบ่รู้จนแบบ บ่แม่นเลขเพิ่นจะเข้าบ่ค่ะ บ่แม่นว่าเลขเพิ่นจะเข้าอีกบุ8118กับ3443เพิ่นซื้อไว้8118กับ3443รัฐบาลไทยเพิ่นซื้อไว้เนาะค่ะ แต่ว่าเลของศาตรงกันมันตรงที่24เจพัดเสี่ยงเมื่อคืนคือจังเพิ่นว่ามันมี6นี่ล่ะ ก็บ่รู้ว่าเจ้าของฝันแม่นบ่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เจพัดก็จะมาให้ฮานอยต่อเนาะค่ะมาวางแนวทางฮานอยต่อ มาวางแนวทางฮานอยต่อ ฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ พิเศษนี่เจพัด ยังคาใจระหว่าง7กับ4แต่ว่าไลฟ์สดเมื่อคืนให้ไปที่4เด้อค่ะพิเศษ7กับ4นี่ตัวใดตัวหนึ่ง หรือว่าจะมานำกันก็บ่รู้เนาะค่ะเจพัดเลยเลือกเอาที่4เด้อค่ะมื้อนี้ฮานอยพิเศษวันที่6เนาะค่ะเนาะวันที่6กันยายน65เด้อค่ะ6กันยายน65เจพัดเลยพิเศษเจพัดเลยให้วิ่งรูดที่4เนาะค่ะฮานอย แล้วก็ปกตินี่เน้นที่8ปกตินี่น่าจะมา8น่าจะนะคะน่าจะมา8ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะส่วนเลขจะมาบ่มาเจพัดบ่รู้เด้อให้เป็นแนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เจพัดพยายามเด้อค่ะพยายามที่จะแบบว่าให้เจาะ แต่ละน้อยนี่พิเศษปกติ VIP นี่ให้เจาะเป็นตัวไปเลยเพราะว่ามันจังสี รูดได้เนาะค่ะเนาะมันจังสีรูดได้อันนี้มันก็บ่รู้ว่าเราจะรูดตัวใดเนาะค่ะ สำหรับ VIP มื้อนี้เนาะค่ะ VIP มื้อนี้ VIP วันนี้ มันก็เหมือนจะมาหาเด้ VIP หมู่ว่านมันก็บ่มาเนาะค่ะเนาะหมู่ว่านนี่มา8เลยเพราะว่าเลขเล่ามันจะมา8นี่ มา8อีหลีมื้อวานนี่ทลิโทเป็นกัมมะ ราชาก็เป็นตนุ องศาลัคนามันตรงที่เลขหาเด้อค่ะมื้อนี้ องศาลัคนาตรงที่เลขหา ถ้ามานะคะมันก็จะมา53 52 52 53 52 53นะคะวันนี้52 53 54 59สำหรับ VIP เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจพัดบ่ได้นี่เจพัดให้ร่วมกันในหนีเลยเนาะค่ะที่ให้มื้อนี้ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังวิ่งลูดนะคะวิ่งลูดที่4แล้วก็8พิเศษปกติ VIP นะคะให้ร่วมกันเจพัดจับคู่ให้41 47 49 08 38 68เนาะค่ะ9กับ4นี่ก็องศาตรงกันเนาะค่ะ9กับ4เนี่ยทุกหน่อยอ่ะมันต้องมาตัวหนึ่งต้องมีเนาะค่ะเนาะต้องติดเด้9กับ4เนี่ย นี่เนาะค่ะเนาะ วันนี้ ฮานอยวันที่6กันยา65นะคะ วิ่งลูดที่4แล้วก็8นะคะ41 47 49นะคะ08 38 68 4กับ9นี่เนาะค่ะเนาะ4กับ9นี่ จังใดก็ต้องเห็นเนาะค่ะเนาะ4กับ9เนี่ยเพราะว่าองศาตรงกัน4กับ9แต่ว่าเจพัดจับให้4กับ8เด้อค่ะเด้อจับให้4กับ8แต่ว่า4กับ9องศาตรงกันมันจะมาด้วยกันหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะงวดนี้มื้อนี้เนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ทั้ง3น้อยนะ ทั้ง3น้อยเนาะค่ะเนาะ สำหรับ5น้อยเด้อค่ะ สำหรับ5น้อยองศาตรงแบบนี้ เดี๋ยวเจพัดจะบอกเนาะค่ะผู้ใดเล่นดาวโจนวี มึกดาวโจนวีนี่เจพัดถือดูได้ดาวโจนวีเกือบทุกมือ ดาวโจน VIP อะค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ได้รูด2ไว้ออก23เนาะค่ะเมื่อคืนนี้ดาวโจนวี ดาวโจนวีนี่องศามันไม่ค่อยมาเด้มันมักมาตรงลัคนาเวลาออก มื้อวานนี่รูด2 วันนี้มันตรงที่4เนาะค่ะเนาะ4 4กับ7ดาววีวันนี้คืนนี้เด้อค่ะเด้อ4774ตรงที่เลข4 43เนาะค่ะหลูด4ดาวโจนวีเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับมือนี้เนาะค่ะเนาะ แนวทางของฮานอยเด้อค่ะ เจภัทกับบอลูเนาะค่ะว่าเลขจอกตัวใดให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะวันนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสำหรับมือนี้เนาะค่ะเนาะ